อยู่กับอาตั้ม
ว้า
ไปอยู่กับพ่อเขาแล้ว
วนี่แต่งตัวเป็น astronaut
โอ้ จ้ะ ไหนทำไงดี
ดูอัญญา
โอ้
กลมไปกับชุด อัญญาคือกลมไปกับชุด
น่ารักจัง
โอ้โหแล้วหนูรื้อแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกจากบ้านนะครับ
โอ้ย
นี่ป้าก็ต้องมานั่งเก็บอีกรอบหนึ่งว้าว โอ้ยอุ้ยระวังพี่
อัญญาดูเข้ากับชุดนี้นะ
โอ้ยมามีมาแล้วมาถ่ายแล้ว มามีมาถ่ายแล้ว
ถือไว้นะ
มามี
โอ้โหดีมากพี่ตั้มถ่ายรูปเร็ว
โอ้ยเก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
นี่
หยุดนั่งดี
โอ้โหโอ้โหแม่โอ้โห
โอ้ยแนวนอนนะแนวนอนเอออย่างนี้แหละโอ้โห สุดสุดว้าว นี่แต่งตัวเป็น astronaut
โอ้จ้ะ ไหนทำไงดี
ดูอัญญา
โอ้
กลมไปกับชุด อัญญาคือกลมไปกับชุด
น่ารักจัง
ดูไอวา ไอวา
ฮะ ไหนจิ้งจกคะ จิ้งจกอยู่ไหน อุ๊ยนก
ไอวาเหมือนแม่ชีเลยลูก ดู อัญญา
โอ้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  นี่ไงหนูถามหาน้องอะน้องมาแล้วไง
ถ่ายไม่ทันเลยวิ่งเลย
เอา
วิ่งมาชน พยายามวิ่ง
ที
โอ้โหแล้วหนูรื้อแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกจากบ้านนะครับ
โอ้ย
นี่ป้าก็ต้องมานั่งเก็บอีกรอบหนึ่งว้าว โอ้ยอุ้ยระวังพี่
อัญญาดูเข้ากับชุดนี้นะ
ไม่เขาบอกว่า sorry
ว่าก็หนูชอบนะ
ไม่ก็
ไหนอะ ลูกเราอีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย ไปอุ้มมันมาสิ
อยู่กับพ่อที่แท้จริงอยู่เนอะ
ไปพามาสิ
เร็วจะได้ถ่าย
ไปอยู่ด้วยกันไปเร็ว
นี่ดูวิธีเล่นกับน้อง
ได้หนาวหนาวได้หนาวหนาวหนาว ได้หนาวนี่ นี่มันนะน้องน้องน้องนี่มันนะน้องน้อง
ใช่นี่คือน้อง
มามามา
ว้าวระวังหัว
เขาชนหัว
ก็ได้เรียกไปทำเลย
ชนนิดเดียว
อ่ะมาอยู่ด้วยกันหน่อยมาอยู่ด้วยกันหน่อยอุ้ย
ไปให้ครบเร็วเขายังไม่ครบ
อ่ะมาแล้วคนนี้มาแล้วอ้าวไม่หมวกอ่ะลูกหมวกอ่ะ
มายุ ปิดเดี๋ยวนี้พุงโผล่แล้ว
เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใส่ร้อน
ใส่หน่อยใส่หน่อย
วุ้นตาอยู่บ้าน
ขอดูสิ
อาจารย์อยู่นี่
ฮะ เขาบอกว่าอัญญาอยู่นี่
ว่าตะ
พูดชัดแล้วเหมือนกันนะเราอ่ะฮะ
จะรวมกันได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
วัดยุเข้าไปดีๆเร็วไปถ่ายรูปดีๆเร็ว
เออนี่ไงนี่ยืนกันตรงนั้นเลย
เร็ว
อ่ะใครอยู่นิ่งที่สุดเลยนะคนนั้นชนะเลยนะ
น้องพี่ใส่หมวกเลยลูก
เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ลูกครบทุกคนนะเราจะไปดู Spaceship กัน
ใช่เราจะไปกันแล้ว
น้องพี่มาใส่หมวกก่อน
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไปนะเร็วๆไปใส่หมวกก่อนไปถ่ายรูปกันตรงนู้น
เร็วใส่หมวกก่อนแม่ตั้มใส่หมวกให้ก่อนเร็ว
ใส่หมวกถ่ายรูปตรงนู้นจะได้ไปดู Spaceship
จะไปกันไหมลูก
ๆไปมาไปนั่งไหมไปมาไปนั่ง
เร็วเดี๋ยวจะถึงเวลาดูแล้วนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวอดไปนะ เวอร์ซัสก่อนเร็วไปใส่ถ่ายรูป
พี่ตั้มอุ้มตัวน้อยไปสิ
ตัวน้อยต้องดูตัวน้อยนี่อาจจะยาก
ต้อง รอตัวโตก่อนแล้วค่อยเอาตัวน้อยไปนั่ง
อืม ทำอะไรอ่ะ
จะปีน
เหมือนน้องบินอยู่เลย
เราต้องนั่งเรานั่งข้างบนไม่น่าได้เราต้องยืนข้างล่างหรือเปล่า
น้องพี่ใส่หมวกหน่อย
อย่ากระโดดลงมานะลูกน้องยืนอยู่ข้างล่างนะ
ทำไมทำอย่างนี้ใส่หมวกดีๆเร็ว
ว้ายน่ารัก
เร็วจะไม่ไป Spaceship หรอลูกรีบไปดู Spaceship นะลูกเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวคนเยอะคนเยอะไม่ได้เล่นนะลูกเร็ว
เอออันยืนอยู่ตรงนี้อันยืนจับมืออันจับมือกันไว้
คิดดีๆเอาขามาคิดดีๆเอาขาไป
เอาเหงือกไปก่อนไป
เอาไปไหนเรานะโบยังไม่ได้นับเลย
นี่นั่งดีๆก่อนตรงนี้
อยาก
ดีๆนั่งตรงนี้นั่งก่อนตรงนี้
ยากจริง
นั่ง
เร็วคนที่โตแล้วพูด
ได้ลง เร็วเราเดี๋ยวจะไป Spaceship เดี๋ยวไปไม่ทันลูกเดี๋ยวอดดูเดี๋ยวอดเล่นนะ
คนนี้ก็คือจะปีนออก คนนี้คือปีนออกไม่หยุด
อัญญามาเร็ว
อัญญาเร็ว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 
นี่เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวคนเยอะอดเล่นนะลูกเดี๋ยว
เร็วเร็วจะไปเที่ยวแล้วมาเร็ว
อัญญาจะไปเที่ยวเปล่าไปเร็ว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 
อดเล่นนั่งดีๆเอาขามา
เร็วอัญญามา
ต้องรีบไปถ้าไปทันไม่ได้เล่น
โอ้ใส่หมวกแล้วใส่หมวกแล้ว
โกโปช่วย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บเดียว
อุ้ยไอวาเก่งมากทุกคนเก่ง
เดี๋ยว นี่ไป
โอ้
มาก
พร้อมแล้วพร้อม
โอ้ยมามีมาแล้วมาถ่ายแล้ว
เอ้ามือถือไปไหนวะ
มามีมาถ่ายแล้ว
มือถือไปไหน
พร้อมนี้
โอ้โหดีมากพี่ตั้มถ่ายรูปเร็ว
โอ้ยเก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
เอาลงมาลูก
นี่นี่
หยุดนั่งดีๆ
โอ้โหโอ้โหแม่โอ้โหนี่มันแบบ
นั่งดีๆ
โอ้ยเอาแนวนอนนะแนวนอนเอออย่างนี้
สุดจริง
นอน
แหละโอ้โห สุดสุดอ้าว
หล่นมาหนึ่งคน
เอาหล่นลงมาเหรอคะ
มาเดี๋ยวขึ้นก่อนแป๊บนึงนั่งก่อนลูก
เร็วเอาขึ้น
ยืนก็ได้
หยุดห้ามลงมา
อย่าหยุด
แอะ
นั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ทุกคนอย่าลงมา
เขาบอกว่า
เดี๋ยวเลยดู Spaceship อย่าเพิ่งไหลลงอย่าเพิ่งไหลลงนั่งดีๆก่อน
อย่า เร็ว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 
หยุดก่อน
เรียบร้อย
ถ่ายรูปเดียวเท่านั้นเมื่อกี้ หยุด
หยุด
นั่งดี เดี๋ยวจะไม่ทันไม่ได้เล่นนะลูก
เอาไอ้วะ
ไอ้มาอยู่ตรงนี้นี่ลูกไปเร็ว
อยากเล่นหรือเปล่า อยากเล่นนั่งดีๆก่อนอยากเล่นนั่งดีๆก่อน
ไอ้บาประจำที่แล้ว
เอออยู่ข้างบนหนูไปอยู่ข้างบนไหมล่ะ
นั่งดีๆก่อนลูกเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวคนเยอะ
อ่ะหนูไปอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่โอ๊ยนั่งดีๆก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะลูกมาไม่ได้เล่นนะ
เด็กยิ้มตลอดเลยนะ
รอนะเดี๋ยวตกนะ
ขยับขึ้นมาหน่อยก่อน
เอ้ยอย่าเพิ่งอ้วน
อ่ะทำงั้น น้องพีนั่งติดกันตรงนี้ระวังลองมือลองมือน้องเขา ลองมือน้อง
อุ้ยดูอัญญาดูได้
อันยากัน
เบาๆอ้าว หยุดอย่าลงหยุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อมพร้อมพร้อมทุกคน
เร็วเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว
อ่ะเร็ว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  อยู่เฉยๆลูกฟีดไว้ฟีดไว้
โอเค
เอาแล้วนะ
เฮ้ยไอ้สวยมันเก่งมากเลยนะรีบถ่ายเร็ว
หนึ่ งสองสาม
ทำหน้าดีๆเฉยๆทำหน้าเฉย
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มสวยมากเลย
อัญญาหน้านิ่งมาก
เออดูน้องพีน้องพีน้องพีเก่งมากเลย วิธี ทำไมเอาขาไปงั้นล่ะลูก
สองดูอันนี้รูปหนึ่ง
โพสท่าโพสท่าโพสท่า
ผลท่าตามป้าออยเลย
ไหวว่าต่างนั้นทำหน้าปากงั้นทำตาดี
โพสท่า
สมมติว่าเราไปอวกาศกันลูกเราไป spaceship ทำหน้าไงอย่าทำปากไง
เออหล่อมาก
เย้โอเค เสร็จแล้วไปได้
โอ้โห ไปลูกไป อ้าวคนนั้นฟีดอยู่นั้นเลยไม่ลงมาเลยเหรอ
ลงมาได้แล้วหล่อมากเลยลูก ลงมาได้แล้วค่ะคน
ข้ามมาเอามาเลยอันยังมา
มาตะ
ไปแล้วไปเที่ยวแล้วไปแล้ว
ป่าป่าขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ย มาตะเร็ว
ขึ้นรถแล้วลูกป่าป่าป่า
ไปเที่ยวไหม
อะไร
พร้อมไปเที่ยวไหมอัญญา
พร้อมเหรอ
ตะ
พร้อมเหรอ